สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Miraibo go กับผมตั้มโอเว่นเหมือนเดิมนะฮะสำหรับในครั้งนี้เนี่ย ผมก็มี trick อะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่จะมาบอกทุกๆท่านนะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้บอกวิธีตีบอสผู้ทำลายล้างใต้น้ำโดยการเอาแท่นบูชานรกเนี่ยไปไว้กับหน้าผาใช่ไหม เอออันนั้นก็เป็น trick trick หนึ่งนะฮะแต่วันนี้ก็มีอีก trick หนึ่งซึ่งอาจจะง่ายกว่าครั้งที่แล้ว เนื่องจากว่า บางท่านอาจจะลำบากลำบากในการเล็งใช่ไหม <laughs> วันนี้ผมมีอีก trick หนึ่งที่จะมาบอกทุกๆท่านเลยนะฮะก็ถ้าอยากรู้แล้วนะก็อย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งใครที่กดแล้วก็ช่วยกดไลค์หรือถ้าเกิดใครที่ใจดีมากๆก็ช่วยกดแชร์ให้กันด้วยนะฮะจะขอบคุณมากๆเลยเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยใครที่ว่างๆอยากหาวิธีเติมเงินเกมฟรีๆเมื่อโหลดแอปแล้วใส่รหัสคำเชิญและรหัสของขวัญนนี้ในแอปเพื่อรับเงิน ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ในแอปได้เลยอันนี้ไม่ใช่เว็บพนันนะฮะและเพื่อให้เขาจ้างผมต่อนะฮะ <laughs> ทำตามในผู้สนับสนุนคลิปนี้ของผมได้เลยนะครับไปเลย
เล่นเกมยังไงให้ได้เงินต้องนี่เลยครับผมแอป X World ซึ่งจะเป็นแอปรวบรวมเกม เอ็น เอฟ ที มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Speed Racing ที่อัตราการชนะให้กับเราเนี่ยสูงมากๆ หรือจะเป็นเกมดังๆอย่าง Honkai Star Rail ที่เมื่อเรากดดาวน์โหลดตัวเกมของเขาผ่านแอป X World เราจะได้รับเหรียญโทเค็นบิวทันที ซึ่งเหรียญตัวนี้เราไปขายนำมาแลกเป็นเงินสดได้ และโบนัสของเหรียญตัวนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญเลยนะ รวมไปถึงตัวแอปของเขายังมีระบบสัตว์เลี้ยงที่จะทำให้เรานั้นได้รับโบนัสเหรียญบิวมากขึ้นในต่อวัน อีกทั้งการอัปเกรดสัตว์เลี้ยงเราเองยังจะได้รับบัตรคูปองส่วนลดในการเติม X World ด้วยนะจ๊ะ วิธีการถอนเงินตัวแอปของเขาก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เราเลือกช่องทางการรับเงินเป็นบัญชีธนาคารค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ศูนย์บาททันที อีกทั้งถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่เติมเงินเป็นครั้งแรกนะครับผมจำนวน สอง ดอลลาร์เราจะได้รับแพ็กเกจสุดพิเศษมาทันทีนะครับผมมูลค่า สี่ ดอลลาร์นะก็คือของรางวัลตรงนี้เนี่ยในการเติมเงินครั้งแรกเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม และตัวแอป X World ยังมีภารกิจให้เราได้ทำเพื่อรับเหรียญบิวในแต่ละวันฟรีๆด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดว่างๆเนาะอยากจะเข้ามาทดลองเล่นลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปกดดาวน์โหลดกันเยอะๆสุดท้ายนี้ที่สำคัญมากๆอย่าลืมกรอกโค้ด Angel แปดแปดแปด เพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษด้วยนะครับ
เมื่อเราเนี่ยจะทำการไปตีบอสผู้ทำลายล้างใต้น้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาแก้มาแล้วแต่ว่าเราก็ไปหาทริคใหม่ๆมาตีเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> วิธีการทำนะฮะนั่นก็คือให้เราเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ไปก่อนสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คืออย่างแรกเลยนะฮะสถานีมิล่าที่เราจะต้องสร้างเออนั่นก็คืออันนี้นั่นเองสถานีมิล่าอันนี้นะมันใช้วัสดุก่อสร้างอะไรบ้างมีหนึ่งมีแปดมีสามก็คือชิ้นส่วนแร่มิล่าวัสดุไม้แล้วก็หินสิ่งต่อไปที่เราจะต้องเตรียมไปก็คืออุปกรณ์ในการสร้างแท่นบูชาแห่งนรกชิ้นส่วนแร่มิล่าแล้วก็หิน ไออันนี้นะฮะเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์เลย นั่นก็คือชิ้นส่วนแร่มิล่าวัสดุไม้หินนะฮะเตรียมไว้เลย เมื่อเราเตรียมวัสดุไม้หินวัสดุมิล่าเสร็จแล้วนะฮะสิ่งที่เราจะต้องสร้างอันต่อไปนั่นก็คือโต๊ะคัมภีร์ลับ บางคนถามว่าไอ้พวกนี้มันเปิดยังไงของผมไม่เห็นมีให้สร้างเลยก็ให้เราไปปลดมันมาก่อนนะฮะ วิธีการปลดของมันก็คือจะอยู่ในเทคโนโลยีโบราณอันนี้นะฮะ ก็คือเลเวลยี่สิบจะเป็นการปลดแท่นบูชาแห่งนรกซึ่งต้องใช้คะแนนเทคโนโลยีโบราณสีม่วงอันนี้ในการอัพคะแนนอันนี้ไปหามาจากการที่เราเนี่ยไปตีบอสที่เรายังไม่เคยตีนะฮะอย่างเช่น พวกแรดธรณีอะไรพวกเนี้ยที่เรายังไม่เคยตีอ่ะเราก็ไปตีนะฮะแล้วเราจะได้แต้มมา เราก็เอามาอัพได้พวกเนี้ยแต่ไม่ใช่ในดันนะที่มันอยู่นอกดันนะฮะมันก็จะได้มาทีนี้เมื่อเราได้แต้มมาแล้วเราก็มาปลดล็อกมันแล้วก็มาอัพมันแล้วก็มาสร้างนะฮะอันต่อไปที่เราจะต้องปลดนั่นก็คือเลเวลสิบห้าของเซิร์ฟซีซั่นนะก็คือโต๊ะทำงานลึกลับอันนี้ปลดออกมาแล้วเราก็เราถึงจะทำการสร้างได้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูวัสดุในการก่อสร้างมันนั่นก็คือแท่งโลหะ วัสดุไม้แล้วก็ตะปูเหล็กเราก็ไปหามานะฮะเอาผมสร้างไว้อยู่แล้วเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง อ่าแล้วเมื่อเราทำการเตรียมวัสดุก่อสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันต่อไปสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือ monster บินเออ monster บินเอาไปด้วยนะฮะของผมจะเอาเป็นมังกรโอโรล่าทำไมถึงต้องเอาไปด้วยเพราะว่าสำรองเอาไว้นะฮะเผื่อตกน้ำนะฮะเดี๋ยวมันขึ้นน้ำไม่ได้อ่ะต่อไปนะฮะเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์แล้วก็มิล่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกเดินทางกันไปนะฮะที่ที่ผมแนะนำนั่นก็คือจะเป็นตรงภูเขาตรงนี้นะฮะตรงนี้เลย ก็คือเดินทางไปที่ทุ่งหญ้าน้ำแข็งแล้วก็ไปที่ภูเขาตรงนี้นะฮะแต่ว่าบางคนถามว่าที่อื่นได้ไหมได้เหมือนกันนะฮะถ้ารู้ทริคนี้แล้วเนี่ยก็เอาไปปรับใช้ดูมันทำได้หลายที่เลยนะฮะทริคนี้เนี่ยมิล่าที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือสองตัวนะฮะนั่นก็คือ monster บินเช่นของผมจะเอาเป็นกวางออโรรานะฮะหนึ่งอันบางคนถามว่าตัวอื่นได้ไหมได้เหมือนกันนะขอแค่มันบินได้นั่นแหละทำไมถึงต้องเตรียมไปเพราะว่าเดี๋ยวมันตกน้ำเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งนั่นที่จะต้องเตรียมไปสำคัญมากๆนั่นก็คือ monster ที่สามารถกระแทกให้มันกระเด้งกระเด้งได้อะบางคนแนะนำนะฮะนั่นก็คือใช้แรดธรณีก็คือ monster ที่มันกระเด้งกระเด้งได้ของผมจะแนะนำเป็นกวางเขาน้ำแข็งตัวนี้นะฮะ บางคนถามว่ากวางเขาน้ำแข็งมันหาจากไหนล่ะนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะจะอยู่กลางทะเลสาบมันไม่ใช่ในดันนะจะเลเวลสี่สิบนะฮะเราก็ออกเดินทางมาจับมันได้ จะอยู่ตรงนี้นะของ map นี่เราก็มาจับได้นะฮะ ก็อยู่ใกล้ๆกับที่ที่เราจะทำเลยเราก็ว่าไปซากแช่แข็งก็ได้นะฮะหรือถ้าเกิดเราไม่อยากจะจับบอสอยากจะไปจับตัวธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วเราก็ไป craft อานมันมาขี่นะฮะอานของกวางเขาน้ำแข็งเนี่ยจะอยู่ที่เลเวลยี่สิบแปดนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้เลยก็ปลดมันมาแล้วเราก็ไปสร้างอานมันมานะฮะอานของมันก็จะอยู่กับโต๊ะตรงนี้เลยแล้วก็ไปทำการสร้างอานกวางเขาน้ำแข็งมา นี่นะฮะอานเขาน้ำแข็งก็จะใช้เป็นชิ้นส่วนแลมิล่าต่อมไฟฟ้าต่อมไฟฟ้าจะหาจากการที่ตีมอนไฟฟ้านั่นแหละนะเดี๋ยวก็ drop มาหนังสัตว์ก็ไปตีกวางเมื่อกี้แหละที่ผมกดไปให้ดูนะฮะกวางก็ drop เหมือนกันแล้วก็แท่งโลหะนี่ประมาณนี้เมื่อเรา craft เสร็จแล้วเนี่ยเราเตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อย monster เรียบร้อยแล้วเราก็จะออกเดินทางนะฮะออกเดินทางไปที่ภูเขาตรงนี้เลยนี่นะฮะเราจะออกเดินทางไปตรงนี้เลยโดยการว่าไปที่ทุ่งหญ้าน้ำแข็งตรงนี้นะฮะนี่สถานที่ที่ผมจะไปนั่นก็คือตรงนี้ซูมออกมาหน่อยนึงนะฮะนี่ตรงนี้เลยออกเดินทางได้ อ่ะเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วเราก็วิ่งรีบไปเลยนะฮะ อ่ะแล้วเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับนี่เราก็สามารถทำตรงนี้ตรงที่มันเป็นแถบน้ำแข็งตรงนี้เราสามารถทำได้หมดเลยก็ที่แนะนำก็ตรงนี้ก็ทำได้นะฮะโอ้โหมีมีกำแพงข้างหลังป้องกันให้ด้วยบอสจะได้ไม่กระเด้งนี่อันนี้ก็ของคุณออมนะฮะคุณออมมาสร้างเอาไว้ อันนี้ก็ขอบคุณคุณออมด้วยนะที่เอามาบอกนะเป็น trick ที่คุณออมเอามาบอกนะ trick นี้นะครับให้เครดิตคุณออมเหมือนเดิมแล้วก็เราก็ทำการของผมจะสร้างมันเป็นตรงนี้แล้วกันเพราะว่า ยังไม่มีใครสร้างนะฮะนี่มันก็จะมีน้ำแข็งข้างหลังเอาไว้ป้องกันไม่ให้บอสปลิวไปข้างหลังได้นี่ผมก็จะเลือกไปเป็นตรงนี้นะฮะผมก็จะสร้างแท่นสถานีมิล่าตรงนี้เลยนี่แถวแถวแถวนี้เลยนะฮะเราจะสร้างไว้เลยเสร็จแล้วเราก็ทำการสร้าง นี่ฮะแท่นบูชาแห่งนรก ไว้ที่ริมริมหน้าผาตรงนี้เลยนะครับนี่ เราก็จะทำการเรียก บอสออกมาตรงริมริมนี่แหละทำได้หมดเลยนะริมเนี่ยแถบเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับ ตรงอื่นได้ไหมตรง map อื่นได้ไหมได้เหมือนกันนะฮะ ขอแค่ว่ามันมีริมริมแบบเนี้ยแล้วก็มีที่กั้นข้างหลังไม่ให้บอสกระเด้งไปไกลประมาณนั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะสร้างก่อนนะครับแล้วเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะสร้างต่อไปนั้นก็คือโต๊ะครับเรียกบอสออกมาก็จะเป็นโต๊ะทำงานคัมภีร์ลับอันนี้นะฮะบางคนถามว่าสร้างที่บ้านไม่ได้เหรอสร้างได้นะฮะถ้าคุณขยันกลับไปกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือสร้างคัมภีร์เรียกบอสออกมานะฮะนี่คัมภีร์ทำลายล้างใช้หน้าทำลายล้างในการสร้างหน้าทำลายล้างหาจากไหนนั่นก็คือไปหาจากการที่เราเนี่ยไปตีพวกบอสที่มันอยู่ในดันนะฮะมันจะได้มา นี่พวกดันพวกทั้งหลายพวกเนี้ยที่มันใช้กุญแจเปิดเข้าไปอ่ะพวกเนี้ยกุญแจก็ไปหาจากพ่อค้าเอานะฮะไปหาซื้อเอาพ่อค้าก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะที่ผม ทำเครื่องหมายเป็นรูปหีบเอาไว้นี่จะเป็นตรงนี้นะฮะตรงนี้หนึ่งที่ตรงนี้อีกหนึ่งที่ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ทะเลทรายตรงนี้อีกหนึ่งที่ อันนี้ก็คือสามารถไปหาซื้อกุญแจได้นะฮะเนี่ยตาม ที่มันเป็นรูปหีบตรงนี้เลยแล้วก็ไปได้เหมือนกันนะนี่ผมทำเครื่องหมายเอาไว้แล้วถ้าเกิดมีจุดอื่นผมตกหล่นตรงไหนก็บอกได้นะครับจากนั้นเนี่ยทำการสร้างนะฮะเมื่อเรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็สร้างหน้าทำลายล้างอันนี้เลยคัมภีร์ทำลายล้างเลยอ่ะแล้วเมื่อกดสร้างเสร็จแล้วเราก็กดรับมาด้วยนะเมื่อเรารับมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการเรียกม้าออกมาก่อนนะฮะนี่ม้ากวางเขาน้ำแข็งไม่ใช่ม้ากวางเออ ก็ทำการเรียกกวางออกมาแล้วเราก็ทำการเรียกบอสออกมานะฮะขี่กวางด้วยนะเออลืมบอก เรียกบอสออกมาเลยนะฮะผมจะเป็นเวลร้อยเลยเมื่อบอสออกมาแล้วอย่าเพิ่งไปตีมันนะฮะบางคนตกใจเฮ้ยตีมันปุ๊บตีปุ๊บตายปั๊บแน่นอนนะฮะตรงนี้หลังจากที่เราเรียกมันออกมาแล้วเราทำยังไงต่อล่ะคือกวางเขาน้ำแข็งเนี่ยมันจะมี skill ตัว C อยู่นะฮะก็คือ skill อันเนี้ยใครที่เล่นในมือถือก็สามารถทำได้นะครับก็กด skill เนี้ยไปใกล้ๆบอสก่อนเล็งให้ดีๆก็คือจะกระแทกบอสให้ตกน้ำเราจะใช้กวางตัวนี้ในการขวิดมันลงไป กดตัวนี้เลยนะฮะปึ๊บสิ่งที่เราจะได้ก็คือปิ้ว แอก ก็ไม่เป็นไรนะกวางตายไม่เป็นไรหรอกกวางมันตายแล้วอ่ะถ้าเกิดพลาดนะฮะให้เราเนี่ยไปเอาตัวอื่นมาที่มันมี skill กระเด้งกระเด้งอ่ะ อ่ะเรียกกวางน้ำแข็งออกมาเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมนะแล้วก็กด skill ปั้งบอสให้ให้บอสเนี่ยทำให้บอสมันตกน้ำลงไปนะแบบนี้ หลังจากมันตกน้ำลงไปแล้วเนี่ยเราก็ทำการกระทืบมันเหมือนเดิมโดยการเอามอนออกมาแต่ผมไม่แนะนำให้เอามอนออกมาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดพลาดแบบเมื่อกี้มอนมันจะทำการตีมันเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวมอนตายหมดนะฮะให้เราทำให้มันตกน้ำก่อนแล้วค่อยเรียกมอนออกมาจะเป็นการดีที่สุดในการทำแบบนี้นะฮะอ่ะแล้วเมื่อเราเรียกมอนออกมาแล้วนะเราก็ทำการขี่กวางกระทืบบอสต่อเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เลย นี่แล้วก็ทำการยิงมันเหมือนเดิมเลยนะฮะซึ่งอาการแบบนี้ก็คือเป็นอาการที่คล้ายๆกับการเรียกบอสไปลอยกระทงนั่นแหละนะครับ <laughs> นี่แล้วก็ทำการยิงมันไปเรื่อยๆแบบนี้ต่อไปเลยนะฮะนี่เป็นไงง่ายกว่าครั้งที่แล้วไหมเออไม่ต้องไปนั่งเล็งตรงหน้าผาด้วยนะฮะ <laughs> ส่วนมอนที่จะแนะนำในการเอาลงมาสู้นะนั่นก็คือพวกธาตุน้ำแข็งพวกธาตุมังกรนะเพราะว่าเพราะบอสเนี่ยมันเป็นธาตุมังกรมันจะแพ้ธาตุน้ำแข็งกับธาตุมังกรนะฮะตัวที่จะแนะนำนั่นก็คือมังกรสลาตันแล้วก็อัศวินน้ำแข็งตัวเนี้ยคือถ้าเกิดใครหาได้เยอะๆจะดีมากนะฮะหรือถ้าเกิดใครหาพวกนี้ไม่ได้ก็ไปเอามังกรทอแสงมาซึ่งมังกรทอแสงเนี่ย ไปหาจากมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นบอสในดันแล้วก็ไปจับมันมาได้มังกรสลาตันกับมังกรน้ำแข็งอะไรนั่นน่ะอัศวินน้ำแข็งอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อัศวินน้ำแข็งก็จะอยู่ตรงนี้คือมันจะอยู่ตรงนี้นะของแมปนี่ตรงนี้เลยนะฮะซึ่งถัดจากเอ่อภูเขาไฟลงมาตรงขวาล่างตรงนี้นิดนึงแล้วก็มังกรสลาตันก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะฮะแค่ให้เราไปให้ถูกจังหวะเวลาของมันแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้จริงๆโอ้จับไม่ได้จริงๆก็ไปจับมังกรทอแสงหรือเอาตัวอื่นมาลองดูก็ได้นะฮะถ้าไม่ไหวเลเวลร้อยประมาณนี้ส่วนบัคดาเมจก็ผมได้สอนเอาไว้แล้วนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะฮะก็สามารถกดไปดูได้เหมือนกัน ผมก็จะทำการฆ่าบอสผู้ทำลายล้างก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะ ลงไปเก็บไข่กันว่าครั้งนี้เราจะได้ไข่กี่ฟองเอ๊ะลุ้นลุ้นลุ้น เออและเมื่อบอสมันตายไปแล้วนะครับ เราก็จะได้มาล้านเจ็ดวิญญาณ โอ้โห ทีนี้เมื่อเราจะลงไปเก็บไข่เนี่ย เราจะทำยังไงต่อล่ะ ให้เราเอา monster บินออกมาก่อนนะ อย่าเพิ่งลงไปแบบนี้นะ ถ้าเกิดเราเลือกตรงนี้เนี่ย เลือกสถานที่ตรงนี้เนี่ย เราลงไปแบบนี้เนี่ย พอเก็บเสร็จปุ๊บ เราจะขึ้นมายังไง เออ นึกออกไหม เพราะว่าแท่นตรงนี้มันขึ้นไม่ได้นะฮะ เราต้องว่ายน้ำไปนู้น <laughs> เพราะฉะนั้นผมถึงเอากวางออกมานะฮะ แล้วเราก็เหมือนเดิมนะฮะ กระโดดร่มแล้วก็ ค่อยๆหย่อนตัวลงไปแบบนี้ ค่อยๆหย่อนตัวลงไป แล้วเราก็ไปเก็บของใต้น้ำเหมือนเดิมนะฮะ นี่ไข่ผู้ทำลายล้างสองใบเลยนะฮะรอบนี้ ทีนี้เมื่อเราขึ้นมาจากน้ำแล้วเนี่ย ให้เราไปขี่มอนนะ กดตัว จี เหมือนเดิม ถ้าเกิดมอนมันไม่มา แสดงว่ามันดื้อ แล้วก็ว่ายน้ำไปหามันก็ได้นะฮะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะ เราก็ขึ้นมา นี่ เพียงเท่านี้เราก็ขึ้นมาบนบกได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ เป็นไง ทุกๆคนง่ายไหมง่ายกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลย เออ เพียงแค่ว่าเรามีเจ้ากวางนะฮะ กวางเขากวางอโลล่าอะไรเนี่ย กวางเขาน้ำแข็งอะไรเนี่ย ก็คือมันก็สามารถกระเด้งบอสไปได้แล้วนะฮะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถตีบอสทำลายล้างได้แบบเดิมแล้วนะ สำหรับวันนี้ใครที่มีอะไรสงสัยติดขัด หรือว่า มีข้อสอบถามอะไรตรงไหนเนี่ย หรือจะแนะนำอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จัดเต็มมาได้เลย และส่วนใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ มีอะไรที่สงสัยตรงไหนสอบถามได้เลยนะ ผมก็ไม่ขออะไรมากนะ ขอแค่กดติดตาม เออ กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดผมลงคลิปอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย มีทริคอะไรเด็ดๆ มีทริคอะไรที่คนอื่นเขาไม่บอกกันอะไรประมาณเนี้ย ผมก็จะเอามาลงอีกครั้งหนึ่งมันจะได้เด้งแจ้งเตือนนะฮะ เราก็จะได้มาอยู่ด้วยกันได้ อย่างเช่นผมจะไลฟ์สด เราก็จะได้มาพูดคุยกันได้ สำหรับในวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครใจดีมากๆก็อย่าลืมนะกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฟิว